สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งประเทศค่ะ วันนี้ได้มากระทรวงการปกครองวังชัยยาค่ะ กลุ่มอปพสภาคประชาชน ได้มาทวงถามที่ยื่นเรื่องไปแล้วเกี่ยวกับคนอิสลามค่ะ เรื่องพรบ40พรบ24พรบ59เรื่องการ ให้พวกนักเรียนเรียนฟรีแต่อนุบาลยันจบปริญญาตรีปริญญาโท แล้วก็ธนาคารอิสลามที่เอาเงินไป ล้างหนี้ให้อิสลามอ่ะทำไมกระทรวงการคลัง ต้องมีการรับผิดชอบด้วยค่ะที่เอาเงินไปแล้วไม่มีใครรับผิดชอบเลย เอาเงินไปก็สูญหายเงินไปก็สูญหายเรียกว่าตัวล้างตัวผลาญค่ะ ตัวล้างตัวผลาญงบแผ่นดินไทยแผ่นดินพุทธ 95% ของพวกท่านมีแค่ 5% แต่ใช้เงินมากมายก่ายกอง คนไทย 95% ใช้เงิน แค่ไม่ถึง 10% เลยแต่อิสลามใช้เงินเยอะมากเลยค่ะ ใช้เงินแบบมหาศาลเลยใช้หนี้ให้ประเทศไทยได้ทั้งหมดเลยค่ะที่เขาเอาไปล้างหนี้ให้ ธนาคารอิสลามเอาไปก็สูญหายไปก็สูญหายไม่มีการรับผิดชอบอะไรเลยค่ะธนาคารอื่นเอาไปเขามีความรับผิดชอบทางการอิสลามไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยค่ะ เอาไปก็สูญหายเอาไปสูญหายเรียกว่าตัวล้างตัวผลาญงบแผ่นดินไทยแผ่นดินพุทธ 95% ค่ะ ตัวล้างตัวผลาญตัวดีของแผ่นดินเลยค่ะ คนเราคนไทยอ่ะ คนไทยเขารู้แต่เขา ต้องใช้กฎหมายใช่ไหมกฎหมายคนไทยก็มีกฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะประเทศไทยมีกฎหมายรัฐธรรมนูญคุ้มครองนะคะ ไม่ใช่กฎหมายใช้กฎหมายรัฐซ้อนรัฐมาเป็นคู่แข่งใช่ไหมคะ ใช้กฎหมายรัฐซ้อนรัฐมาคู่แข่งเรียกว่า จดทะเบียนซ้อนเมียน้อยมาจดทะเบียนซ้อนกับเมียหลวงเรียกว่าโมฆะ กฎหมายรัฐบาล กฎหมายซ้อนรัฐซ้อนรัฐเรียกว่ากฎหมายโมฆะ ประเทศไทยมีกฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะมีหนึ่งเดียวค่ะ แล้วก็มีการแบ่งแยกดินแดนไม่มีการแย่งกันแล้วไม่มีการแบ่งแยกดินแดนมีแผ่นดินไทยแผ่นดินพุทธ ปลูกบ้านแปลงเมืองมาให้กับคนไทยพุทธอยู่ไม่ใช่ให้คนต่างชาติต่างศาสนาต่างลัทธิมาแย่งมาแบ่ง ทำมาหากินเอากฎหมายตาฮาลาล เอากฎหมายตาฮาลาลตาของศาสนาอิสลาม มาเก็บภาษีรัฐช้อนรัฐ